สบายดี ท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ไปตลาดกับแม่โบ ตอนนี้แม่โบกำลังขับรถ
สบายดีเด้อ เอฟซีทุกคนที่เข้ามารับเบิ่งรับชม เป็นไดหนทางเฮา ตอนนี้กำลังสิ
ฮะ สาวจัน
ตอนนี้กำลังสิไปตลาดนัด น้องเบียร์เป็นมือกล้อง จักเป็นจั่งใดเด้อ โอ้ย เสียงรถก็ขลุกขลุก อันนี้แล้วว่าบ่อยากให้มักของไทย คันเว้าเรื่องของจีน ของบ้านเจ้าของก็บ่แม่นว่าดูถูกบ้านเจ้าของดอกพี่น้อง รถเวฟไอเวฟโคลาวนี่ของเจโบขี่ บ่ได้ขี่บ่ม่วน บ่ม่วนพี่น้องเอ้ย กะโลกกะโลกกะโลก แล้วคันเว้าของเวียดของจีนน่ะ ซื้อมานี่บ่ทันฮอดเฮือนซ้ำ บ่น็อตกะแหวนเหี่ยแหละพี่น้องเอ้ย คันของไทยน่ะ ปู้ ขี่กะม่วน รถกะดี นิ่มนิ่ม
ไปดูสะพานกัน
สะพาน
สะพาน
สะพานบ้านดงดอก โอ้ย พ่อ ลงไปนี่ก็คือแม่น้ำโขงเนาะ
สะพานรถหลีก หลีกรถ
อยากได้ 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 อยากได้
ฮะ
แยมตีนทำเจอเจอ ดงหนองบัวบ่
อืม
ฮอดตลาดแล้วพี่น้อง โอ้ย ดองสองดอง
ป้ามึงไร มันไม่เท่านี้ไว้
เลาะตลาดพี่น้อง คนหลาย เบิ่งย่ากับหลานคือแท้
จอยมอย
เลาะตลาดนัด
มาป้ากู
น้องสาวข่อยพี่น้อง สาวเดือน มาแต่ กทม. เพิ่นพากันมาเลาะ
โอ้ย มันแพง
หัวคิง
แม่เขาเขียน
ทุเรียน ทุเรียนลาวหรือทุเรียนไทย ทุเรียนไทยบ่ แข็งอยู่บ่เนาะ นิ่ม มันนิ่ม
ไปอยู่รถลูก ไปถ่ายรถ อย่ากิน
ชอบอะไรที่มันแข็งๆ แม่นบ่พี่น้อง นิ่มๆ มันก็บ่คักแล้วเนาะพี่น้อง กินบ่แซ่บแล้วคันมันนิ่ม มันต้องกินของแข็งๆ นะพี่น้อง น้องเบียร์ได้ข้าวเปียกแล้วพี่น้อง สามถุง อันนี้อีกว่านี่ ผู้ไปเบิ่งน้ำหวาน เฮาว่าอยากน้ำหวาน ไปเบิ่งดู น้ำหวาน นี่ นี่นะนี่ คือบ่เอานี่นะ นี่ ใส่เฉา อันหยังก็เขาเอิ้นหยังก่อน เออ เฉาก๊วย แซ่บ อันอะไรนี่ เอาถุงหนึ่งเนาะ พอเนาะ กินหลายเจ็บคอ กินหลายเจ็บคอ เอาขนมยังเบียร์ หึ
เอาในนั้น บ่ ซื้อน้ำอันนั้นนำเนาะ
เจ้าควรจะเอาขนม เอาขนมยังเบียร์ ให้เขาเจ้าใส่ถุงให้ติ เท่าใดน่ะ 20 บาท ไป เลาะไปพุ้น เอาหยังอีกมาสู่พ่อใหญ่กิน จักสิเอาหยังเนาะเบียร์ มาแล้วคิดหาแนวกินก็บ่ออก หมูก็บ่อยาก เครปนี่ สิเอาบ่ มีแต่แนวสิเอาแท้บาด เครปอันเท่าใดนี่ ใส่หยังอันนี้ ใส่หวานหรือใส่หยัง
ได้ใส่มันคือวางไว้นี่
เอาอันหนึ่งบ่ กุ้งโลได้นี่
โล250
กุ้งโลละ250จักสิเอาไปเฮ็ดกินอะไร บ่แล้วแลงแล้วง่ายเนาะพี่น้อง หาตัวมันแล้วแลงแล้วง่ายไป
ไปไปไป กินนมไปไป ไปไปไปหาซื้อนมไปไปไปเลือกนม
ปลาหมึกตีนไก่
เนี่ยเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเนี่ยเนาะ
หมักเขียบโลอะไร เลือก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  พี่กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำ เมื่อแล้วบ่ซองไม่รู้ไอ้กะกับแม่นเมื่อแล้ว กล่องเฮาคือมืดๆมัวๆนั่นได้ก็บ่ฮู้ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ก็ซื้อกันในร้อย
ปิ้งได้นี่
ปิ้ง20 บาทอันนี้
ปิ้ง20 บาทอันนี้
เอออันนี้30 บาท
โอ้ปิ้งใหญ่นะ30 บาทขานี่30เบิดบ่
ฮะ
ตัวนี้เด้
อันนี้
นี่
เออ30คือกัน
หาเอาปีกหนึ่งจ้ะ
เอาตัวใดนั่น
เอาตัวนี้
ตัวนี้
ตัวมีปีกนี่
ปีกของเขา
บ่
เออเขาเอาแล้ว
เอาตัวมันสิสุกหั่น
นี่เด้นี่
หรือว่าเอาตัวนี้สองปีกนี่
ตัวนี้สองปีกบ่
โดยเอานี่ก็นี่
อันนี้ดิ
อันนั้นเอาบ่เอา
คือ
โอเคดู
ฮะ คือบ่เอาขามัน
ย่านมันนานสุก
มันสุกเลยเด้นี่นะ
สุกแล้วนั่น
เออ
บ่เอาสองปีกนี่แหละ
เออ
จักหน่อยเลาะก่อน
ซื้อซอยแม่
พี่น้อง
โอ้ย ซื้อเอาตัวใดตัวใดเอามาเพชรบ่ซอยแน่
จักสิเอาหยัง
เอาให้ซอยให้ซอยอย่างหนึ่งเอาตัวนี้ร้อย
หอยก็บ่อยากหยาบแท้ๆนะก็ดี
ฮะ
เคี่ยวก็บ่ได้หยาบ
เคี่ยวมันยากนะใส่
เนาะพี่น้อง สมผักเสียน ยังลูก ซื้ออะไรขายอะไรจ้า <laughs> ซื้ออะไร
หอยกับมะนาวเฮ้ย
หอยกับหมากนาวว่ะซะ อันนี้เท่าก็มีนะเฮ้ยบ่ลากเท่านะ ทางใด โอ้ ถ่ายคนดังก็สบายดี
สบายดี ขอได้เงินนะ เงินบาทนี่
บ่มีเงินพอบาท นั่นเงินอิหยังซะในมือน่ะ น่ะ เว้าแล้วว่าบ่มีเงินพอบาท หากกำเงิน
สบายดีเด้
สบายดีสาวงามของบ้านดง
ดงไม้อยู่แล้ว
ดงดอกไม้ มื้อวานนี้มีรถแห่คือบ่บอกแน่
จนแจ้งหรือบักพร้าว
จนแจ้งพุ้น ป๊าดโธ่ ม่วนบ่
จนแจ้ง
คือบ่บอกแน่ คือบ่ชวนแน่
เต้นน่ะจนแจ้งบ่
เต้นจนแจ้งกลางป่า เต้นใส่หยังหน้าฮ้านหมอลำเรื่อง บ่
จักโห
ระวังเขาสิหามเพิ่นไปข้างเวที เสื้อในก็บ่นุ่งจ้ำฮะ เขาสิเอาเพิ่นไปต่อย ผู้บ่าวน้อยสิเอาไปกินข้างเวที พายกะต่ายังแนวกินเต็มกะต่าอยู่
พอ
มาซื้อน้ำมะพร้าวให้น้องเบียร์พี่น้อง น้ำมะพร้าวจอกหนึ่ง
ที่ยังเนี่ยนะ
ก็สิเมือแล้วเนาะพี่น้อง ซื้อของได้หลายอย่าง เดี๋ยวมาเบิ่งอยู่เถียงว่าเฮาได้หยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ฮอดเฮือนแล้ว ฮอดเถียงนาแล้ว เอาน้องเบียร์ได้หยังแหน่ เบียร์ได้หยังแหน่
ได้ข้าวเปียก
ได้ข้าวเปียก
ได้ขนม ได้ปิ้งไก่
ได้ขนม ได้ปิ้งไก่
มาดู
น้ำมะพร้าวแซ่บบ่ กินแหน่เด้อ
กินละ มาดูข้างในกันทุกคน นี่ หลายอย่างเลย
ได้น้ำหวาน
นี่
มีหยัง
ขนม
มะเขียบ
นี่ ซิ้น
หมดเท่านั้นแหละ
หมดแล้ว
บ่ได้ซื้อหยังหลายมื้อนี้
ตังค์ไม่พอ
เบียร์มาค้นคืน
แม่ โอ้ยนะ
หิ้วเอาเครื่องของนี่ โอ้ เสื้อผ้าก็บ่ใส่บาด เฮ็ดไปเลย เอาคนหิ้วเอาเครื่องของนี่
ลูกชิ้นเฮาเด้อ
เอาน้ำบ่ฮัมนี่
ลูกชิ้นเอา
เอาเค้ก
ว่าเอาไว้อย่าง
เอาน้ำหวาน
ใหญ่น้ำหวาน
ข้าวเปียก
อุ้ย มีน้ำมานำบ่
ปิ้งไก่ เอาขึ้นไปจัดใส่อันนั้นเด้อลูก เอาขึ้นไปจัดใส่อันน่ะ งานที่ตลาดแล้ว แล้วก็สิผูกงัวพี่น้อง โอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ขอบคุณทุกหม่องทุกบ่อนที่เข้ามารับเบิ่งรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำบายดี